สงครามนางงามที่กำลังปะทุขึ้นนะคะบอสณวัฒน์ล่าสุดออกมาแสดงความไม่พออกพอใจคำพูดของเจสซี่ค่ะบอสณวัฒน์ประกาศมาชัดๆเลยนะคะเจสซี่จะตกรอบแรกกับการประกวด Miss Universe Thailand ปีนี้ สวัสดีทุกคนนะคะวันนี้พี่บอยเล่าเรื่องจริงใจเล่าเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับสงครามนางงามที่กำลังปะทุขึ้นนะคะนี่คือคู่กรณีใหม่แต่ในหนึ่งของคู่กรณีก็คือคนเก่านะคะบอสณวัฒน์ล่าสุดออกมาแสดงความไม่พออกพอใจคำพูดของรุ่นน้องที่เคยเป็นผู้ประกวดนางงาม Miss Universe Thailand ปีแอนโทเนียนั่นก็คือเจสซี่ค่ะเจสซี่คือสาวสวยที่กำลังถูกพูดถึงและล่าสุดเจสซี่ก็ให้สัมภาษณ์คำสัมภาษณ์ของเจสซี่ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นทำให้บอสณวัฒน์ไม่พอใจและล่าสุดบอสณวัฒน์ประกาศมาชัดๆเลยนะคะ ยื่นใบสมัครปุ๊บเจสซี่จะตกรอบแรกกับการประกวด Miss Universe Thailand ปีนี้แซ่บมากคนคลั่งนางงามบรรดา FC นางงามคนที่เกาะติดการประกวดนางงามก็แซ่บกันไปด้วยพี่บอยเล่าลึกนะคะรอฟังเลยนะคะขอหนึ่งกำลังใจเป็น Subscribe เป็นกดไลค์และคอมเมนต์นะคะเป็นกำลังใจให้พี่บอยมีกำลังใจในการที่จะเล่าข่าวอะค่ะและขอบคุณฟาเกอร์นะคะฟาเกอร์คือผลิตภัณฑ์เปลี่ยนสีผมของคนไทยใช้ปุ๊บเนี่ยนะคะสีผมจะเงางามสวยงามนะคะระหว่างที่คุณทำจะไม่แสบหนังหัวจะไม่มีกลิ่นฉุนจมูกสีสวยผมสุขภาพดีค่ะเพราะว่าทุกๆอย่างที่อยู่ในครีมที่เราเห็นเนี่ยค่ะสกัดจากสารธรรมชาติทั้งหมดเลยนะคะนี่คือฟาเกอร์ค่ะผลิตภัณฑ์เปลี่ยนสีผมที่พี่บอยอยากให้ทุกคนได้ลองใช้สงกรานต์นี้สีผมสีสวยน้ำตาลเฉดไหนมีหมดตรงปกแน่นอนนะคะทำเองได้ให้ร้านทำก็ได้หาซื้อง่ายๆในซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำถ้าใครไม่สะดวกเดินทางกดตรงนี้สั่งซื้อออนไลน์ง่ายๆตรงนี้ได้เลยนะคะฝากฟาเกอร์ไว้ในอ้อมใจเหมือนกับพี่บอยพี่บอยใช้น้ำยาเปลี่ยนสีผมของพี่บอยก็คือฟาเกอร์ค่ะ มาเรื่องราวที่จะเล่านะคะจริงๆมันเกิดขึ้น หลายๆวันที่ผ่านมานะคะพี่บอยเล่าม้วนเดียวตรงนี้ให้ทุกคนได้ฟังแบบว่าไม่ต้องไปปฏิปต่อกันเอาเองนะคะเอาตรงๆว่าพี่บอยเนี่ยอยากให้ทุกคนมองเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ ใช้คำว่าต่างกรรมต่างวาระที่มันอาจจะมีความผิดพลาดในการสื่อสารนะพี่บอยใช้คำนี้แล้วกันเจสซี่ไปร่วมงานสินค้าแบรนด์หนึ่งนักข่าวก็เป็นหน้าที่เนาะนักข่าวก็ไปเขี่ยถามเพราะว่าเอาจริงๆในแวดวงการประกวดนางงามเวทีที่ใหญ่ที่สุดก็คือ Miss Universe Thailand ขณะนี้เนี่ยก็ดูเหมือนมีตัวเดียวที่เป็นแก้วเป็นแสงเป็นกระแสอยู่ในขณะนี้ก็คือวีนาซึ่งล่าสุดก็เป็นขวัญใจบอสณวัฒน์นะคะขายข้าวขายของได้เยอะหลายล้านบาทก็กลายเป็นประเด็นว่าวีนาน่าจะเป็นตัวเกรงตัวเดียวที่จะประกวด Miss Universe Thailand ปีนี้แล้วก็น่าจะคว้ามง ทีนี้เนี่ยคนในแวดวงนางงามหรือบรรดาแฟนคลับนางงามเนี่ยเขาก็เอ่ยชื่ออีกชื่อหนึ่งเข้ามาซึ่งก็เป็นชื่อที่เคยชนะวีนามาแล้วปีที่แอนโทเนียได้มงคนที่ยืนจับมือกับแอนโทเนียคือเจสซี่และคนที่ได้รองลงไปนั่นก็คือวีนาทีนี้นะวีนาออกตัวเรียบร้อยแล้วว่าจะประกวดนะคะขายข้าวขายของร่วมกับบอสณวัฒน์ดูเหมือนเป็นลูกรักที่อยู่ใน list ของบอสณวัฒน์ซึ่งเป็นผู้ที่ได้ลิขสิทธิ์ในการจัดการประกวด Miss Universe Thailand ชื่ออีกชื่อหนึ่งที่เริ่มเข้ามาในช่วงสัก 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือเจสซี่ในวงการนางงามให้ฉายานางว่า74นักข่าวไปสัมภาษณ์เจสซี่เจสซี่เนี่ยก็พูดพี่บอยใช้คำอย่างนี้พูดแบบบัวไม่ให้ช้ำน้ำไม่ให้ขุ่นเพราะทุกคนรู้กันดีว่าความเป็นบอสณวัฒน์เป๊ะชัดและตรงไปตรงมาเพราะฉะนั้นบอสณวัฒน์ก็ประกาศมาก่อนหน้านี้แล้วล่ะใครที่จะมาประกวดเวทีเขาเนี่ยติดสัญญาอีลุงตุงนางพัวพันวุ่นวายเป็นวัวพันหลักไม่ต้องมาประกวดพอบอสณวัฒน์ได้นางงามมาก็จะมาทำธุรกิจนางงามมาทำการตลาดแบบพี่ณวัฒน์เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ณวัฒน์เขาก็ชัดเจนว่าถ้ามาแล้ววุ่นวายสัญญาติดพัวพันไปหมดก็ไม่มามันก็เลยทำให้น้องเจสซี่เนี่ยค่ะให้สัมภาษณ์กับสื่อว่ามันมีกฎมีระเบียบอยู่เขาก็เลยไม่สามารถมาประกวด Miss Universe ได้เจสซี่บอกว่าตัวเองเนี่ยมีสัญญาอยู่แต่ประเด็นพี่บอยอยากจะย้ำตรงนี้เนาะเจสซี่เป็นลูกครึ่งและเอาตรงๆพูดไทยยังไม่ค่อยชัดเลยเพราะฉะนั้นการสื่อสารศัพท์ถ้อยคำสำนวนประโยคบางครั้งสื่อสารไม่ครบนี่คือจุดที่เป็นปัญหาและพี่บอยเชื่อว่านี่เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้บอสณวัฒน์ฟังการให้สัมภาษณ์ของเจสซี่แล้วก็คงจะไม่ค่อยสบายใจจนสุดท้ายออกมาประกาศค่อนข้างจะรุนแรงนะคะเจสซี่ไม่ลงเพราะกลัวเรื่องการขายของที่ตัวเองอาจจะทำยอดไม่ดีเท่าตัวเต็งอื่นมีคนถามเจสซี่แต่ว่าไม่กลัวเพราะตอนนี้ทำงานขายของเยอะแต่ประเด็นก็คือเจสซี่บอกตัวเองเนี่ยมีสัญญาที่มันจะผูกพันกันอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่สะดวกที่จะลงประกวดและหลังจากนั้นน่ะบอสณวัฒน์ก็เลยบอกว่าถ้ากลัวเรื่องสัญญาเรื่องกฎระเบียบที่ตั้งไว้ก็เปลี่ยนสิให้เอาสัญญามาคุยกันพี่บอสณวัฒน์เนี่ยพูดล่าสุดเนี่ยบอกว่าที่ออกมาพูดเรื่องการเปลี่ยนกฎเปลี่ยนสัญญาเนี่ยอยากพิสูจน์ความเป็นคนของเขานะดูว่าเป็นคนยังไงจะได้รู้จักเขามากขึ้นไงก็พูดชัดแหละว่าไปเช็คแล้วก็ไม่ได้ติดสัญญาอะไรนี่คืออารมณ์ว่าพี่ณวัฒน์คงเอามองอารมณ์ว่าเจสซี่คงไม่อยากมาประกวดเลยอ้างเรื่องการติดสัญญาแต่จริงๆพี่บอยเช็คมาล่าสุดเนี่ยเจสซี่ก็ติดนะติดสัญญาที่กำลังจะเกิดขึ้นเซ็นล่วงหน้าแต่ product ยังไม่วางเวลาทำการตลาดเขาต้องวางหมากวางเกมกันจะให้เสร็จสิ้นแล้วค่อย launch หรือเปิดตัวถูกไหมคะก็ทราบมาว่าหลังสงกรานต์เจสซี่จะมีการเปิดตัวพรีเซนเตอร์1ตัวและปีหน้าก็จะมีการผูกพันพรีเซนเตอร์ต่อไปอีกพี่บอยใช้คำแบบนี้แล้วกันว่าเจสซี่ปฏิเสธการไม่ไปประกวด Miss Universe Thailand แบบวัวไม่ให้ช้ำน้ำไม่ให้ขุ่นอย่างที่บอกแหละว่าจะบอกว่าเวทีมันมีปัญหานู่นนี่นั่นหรือตัวเองไม่พร้อมก็พูดแบบ บัวไม่ให้ช้ำน้ำไม่ให้ขุ่นน่ะซึ่งจริงๆแล้วมันก็เป็นแบบนั้นน่ะคือเจสซี่เนี่ยติดสัญญานะพี่ณวัฒน์อาจจะบอกว่าเช็คแล้วไม่ติดแต่เจ้าตัวเขาบอกติดและที่สำคัญกว่านั้นพี่บอยว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยการทำสัญญาที่พี่บอยเช็คทางลับทางลึกพี่บอยเช็คมาแล้วเนี่ยเวลาเขาเซ็นสัญญากับใครเนี่ย เขาไม่อนุญาตให้เอาสัญญาไปให้ใครดูต้องเก็บเป็นความลับเพราะฉะนั้นมันก็เป็นประเด็นอีกที่บอสณวัฒน์พูดว่าเอาสัญญามาดูสิว่าติดอะไรจะได้แก้ไขกันเขาก็ทำไม่ได้เพราะเมื่อไหร่ที่บอสณวัฒน์เห็นสัญญาที่74ทำอยู่กับ product ผลิตภัณฑ์ต่างๆจะโดนฟ้องเรียกค่าเสียหายหัวโตเลยต้องจ่ายให้กับผลิตภัณฑ์ที่เขาทำสัญญาเอาไว้เพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นข้อผูกพันที่เจสซี่เนี่ยก็คงพูดไม่ได้ ในขณะเดียวกันนะคะหลายคนก็เอาไปเปรียบเทียบปั่นเป็นกระแสเนาะว่าเจสซี่ทำไมไม่มาเพราะอย่างนั้นอย่างนี้คนที่เป็นกุนซือให้กับเจสซี่อันนี้ก็ต้องยอมรับตรงๆว่าก็ไม่ธรรมดามีเกมเก๋าเนาะพี่ณวัฒน์ก็เก๋าเก๋าในการทำความสำเร็จประสบความสำเร็จในการทำการประกวด Miss Grand Thailand จนสุดท้ายปีนี้ล่าสุดเข้ามาถือลิขสิทธิ์การประกวด Miss Universe Thailand ในประเทศไทยพี่ณวัฒน์ก็เก๋าแน่นอนว่าพี่ณวัฒน์ต้องหานางงามตัวพร้อมตัวดีเพราะปีนี้ไทยเป็นเจ้าภาพการประกวด Miss Universe รอบสุดท้ายในเมืองไทยไปอีกเพราะฉะนั้นพี่ณวัฒน์ก็มีหมากมีเป้ามี KPI มีสิ่งที่ตัวเองต้องทำให้ถึงในขณะเดียวกันฝั่งเจสซี่คนที่เป็นกุนซือให้เจสซี่ก็ต้องยอมรับว่าก็ไม่ธรรมดาเพราะวันนี้ผู้จัดการส่วนตัวของเจสซี่ชื่อใหม่รัชดาค่ะคือหลายคนไม่รู้ว่าจริงๆแล้วกุนซือให้กับฝั่งเจสซี่ผู้จัดการส่วนตัวของเขาคือใหม่รัชดาใหม่รัชดาก็ถือว่าเป็นช่างผมมืออันดับต้นๆของเมืองไทยแล้วก็เป็นคนที่มี connection เส้นสายในแวดวงแฟชั่นในประเทศไทยมากมายเพราะฉะนั้นพี่บอยว่าเกมนี้เนี่ยน่าจะเป็นเกมที่พี่ใหม่ก็จะต้องบอกกับเจสซี่ซึ่งเป็นเด็กในศิลปินเด็กในสังกัดของตัวเองอยู่แล้วว่าให้เดินหมากเดินเกมยังไงและในขณะเดียวกันพี่บอยเช็คมาแล้วใหม่รัชดา love ณวัฒน์เพราะฉะนั้นพี่บอยว่าเกมนี้น่าจะเป็นเกมที่พี่ณวัฒน์ก็คงไม่ได้ฟาดอะไรเจสซี่เยอะในขณะเดียวกันเจสซี่ก็คงจะต้องสุภาพอ่อนน้อมเนาะเพราะอย่างที่บอกอะค่ะว่าเจสซี่เตรียมประกวด Miss Universe Thailand อีก2ปีข้างหน้าค่ะทำไมต้อง2ปีเพราะการประกวดนางงามคนประกวดอย่างเจสซี่หุ่นต้องเป๊ะ สัญญาต้องไม่ผูกพันไม่ใช่แค่ไม่ผูกพันกับประเทศไทยถ้าคุณไปประกวด Miss Universe และสรุปว่าเข้ารอบ top เข้ารอบลึกๆ Miss Universe ระดับโลกสัญญาสำคัญ นอกจากนั้นแล้วชีวิตล่ะพร้อมหรือยังที่จะทำงานหนักเพราะการเป็น Miss Universe Thailand ถ้าได้มงหรือการไปประกวดและเกิดได้มงใหญ่มาทุกอย่างมันคือชีวิตที่ต้องพร้อมพร้อมเรื่องอะไรบ้าง เรื่องครอบครัวเรื่องการศึกษาการเรียนเรื่องงาน ทุกอย่างมันต้องพร้อมหมดเพราะฉะนั้นพี่บอยว่าวันนี้เนี่ยเจสซี่ไม่พร้อมหรอกเพราะเท่าที่เช็คเบื้องลึกเบื้องหลังเห็นบอกจะเรียนต่อระดับสูงๆปริญญาโทเนาะเห็นบอกว่ามีพรีเซนเตอร์ระดับ global เห็นบอกว่ามีงานที่ตัวเองจะทำและชีวิตครอบครัวกับคุณพ่อกับคุณแม่เธอ เพราะฉะนั้นการเป็นประกวด Miss Universe Thailand มันต้องพร้อมจริงๆนะคะพี่บอยก็เลยมองว่าเรื่องที่เกิดขึ้นที่บอสณวัฒน์ออกมาพูดโชะโชะชะชะค่อนข้างจะแรงกับสิ่งที่เจสซี่พูดพี่บอยว่ามันเป็นการยืนคนละมุมที่มันยังไม่มี ผลประโยชน์ที่จะได้ร่วมกันอ่ะพี่บอยพูดแบบนี้แล้วกันเพราะฉะนั้นพี่บอยว่าเดี๋ยวพี่ณวัฒน์ก็รอแล้วก็อาจจะต้องรอจังหวะเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงจากการประกวด Miss Universe Thailand ในมือของพี่ปุ้ย TPN จนถึงวันนี้กับการประกวด Miss Universe Thailand บนมือพี่ณวัฒน์มันก็มี condition เงื่อนไขที่มันเปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นหลายๆคนก็อาจจะยังไม่รู้เกมรู้กฎรู้สิ่งที่พี่ณวัฒน์วางไว้เขาอาจจะยังไม่กล้าอันนี้พูดตรงๆเนาะพี่ณวัฒน์เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนก็คุยกับบอยเนาะก็กังวลว่าไม่รู้เหมือนกันว่า Miss Universe Thailand ในมือของพี่ณวัฒน์จะเป็นยังไงแต่เขาเดาทางออกในมือปุ้ย TPN เพราะฉะนั้นเนี่ยนางงามหลายคนก็ยังไม่กล้าและในขณะเดียวกันมันก็มีเรื่องของเกมการต่อรองในธุรกิจการประกวดนางงามไม่ใช่แค่สวยมันเป็นเรื่องของความพร้อมของตัวและธุรกิจและผลประโยชน์ที่ต้องตกลงด้วยกันถูกไหมคะคือพี่ณวัฒน์อาจจะเคืองว่าก็ฉันแก้กฎฉันเปลี่ยนกฎให้เธอแล้วเธอ ก็ยังไม่มาอีกเหรอแต่ในมุมที่พี่บอยอ่านคอมเมนต์และพี่บอยวิเคราะห์หลายคนมองว่าพี่ณวัฒน์ยังไม่มีตัวที่ปังปังจังจังดีๆที่จะไปเป็นคู่เทียบกับวีนาหรือดีพอที่จะเป็นตัวแทน Miss Universe Thailand เป็นตัวแทนของคนไทยไปประกวดระดับโลก ดังนั้นเจสซี่ก็ดูเหมาะดูสมดูเป็นคนที่ครบเครื่องพี่บอยไม่ได้พูดว่าครบเครื่องกับวีนาไหมแต่พี่บอยมองว่าก็เป็นตัวเลือกที่ดี The best เพราะต้องยอมรับว่าวีนาเคยแพ้เจสซี่มาแล้วดังนั้นถ้าได้เจสซี่ก็น่าจะมีความเต็มที่ความโอกาสที่จะไปครองมงใหญ่ได้ง่ายกว่าหรือเข้ารอบลึกๆได้ดีกว่าเพราะอย่าลืมว่าวันที่แอนโทเนียกับเจสซี่จับมือกันมันก็ปังอยู่นะตอนนั้นน่ะหลายคนก็เชียร์เจสซี่หลายคนก็เชียร์แอนโทเนียค่ะเรื่องที่เกิดขึ้นเดี๋ยวคงจะสงบนะแล้วก็หลังบ้านคงคุยกันพี่บอยมองว่าเดี๋ยวบอสณวัฒน์ซึ่งเป็นคนออกมาชัดเจนทุกเรื่องกับอีกคนนึงใหม่รัชดาก็คงจะไปคุยกันในฐานะพี่ๆน้องๆในวงการหลังบ้านแล้วใหม่รัชดาเนี่ยเป็นคนที่ชัดเจนอยู่แล้ววันนี้เนี่ยถ้าคุณเข้าไปดูด้อมแฟนคลับของเจสซี่ของวีนาของบ้านนู้นบ้านนี้คุณจะเห็นชัดเจนเลยว่ากลุ่มคลั่งนางงามเดี๋ยวนี้มันไม่ธรรมดามันมีคนที่น่ารักแต่ก็มีคนจำพวกหนึ่งที่ต้องบอกว่าคลั่งจนเกินเบอร์ รักนางงามของตัวเองแต่ไปสร้างความเกลียดชังด่าทอให้กับเวทีหรือให้กับนางงามคนอื่นซึ่งเป็นคู่แข่งอันนี้พี่บอยคิดว่าไม่น่ารักและในขณะเดียวกันเรื่องที่เกิดขึ้นมันก็เป็นการปั่น บอสณวัฒน์คะอย่าไปอ่านอีพวกคอมเมนต์ที่มันปั่นเยอะนะบางทีเราจิตตกเจสซี่เช็คมาแล้วให้บอสอีก2ปีค่ะบอสเจสซี่จะกลับเข้าสู่วงการนี้อีกครั้งนางอาจจะอยากหุ่นปะหุ่นเป๊ะหุ่นสวยนางอาจจะอยากเคลียร์พันธนาการที่ล้อมรอบตัวเองอยู่ผูกพันให้มันจบเพื่อที่จะเดินหน้ากับพี่ณวัฒน์เต็มๆแต่พอวันนี้พี่ณวัฒน์ประกาศแบบแซ่บๆประกาศแบบแรงๆแบบนี้ก็ไม่รู้ว่าน้องเจสซี่กลัวหรือเปล่านะคะแต่พี่บอยมองว่าเจสซี่คือตัวที่วันนี้ถือว่า the best ที่สุดของประเทศไทยในแวดวงนางงามแต่ นางไม่พร้อมเพราะนางติดสัญญาเยอะเลยค่ะพี่บอยพูดไม่ได้เพราะ ที่เช็คเขาไม่พูดเพราะเขาบอกว่าถ้าพูดมากเดี๋ยวผิดสัญญาคือจริงๆนะเจสซี่เนี่ยมาประกวดนางงามแต่ทรงเป็นทรงนางแบบเจสซี่จะกลับสู่แวดวงนางงามอีกครั้งก็อาจจะต้องเพิ่มน้ำหนักเพิ่มความเป็นนางงามมากขึ้นให้เป็น beauty queen ให้มันดูเป็นทรงนางงามและทุกวันนี้หลังจากที่เจสซี่ยืนจับมือกับแอนโทเนียและไม่ได้ไปต่อ เจสซี่ก็หันมาสู่เวทีนางแบบเหมือนกับวันที่ตัวเองโด่งดังจาก The Face นึกออกไหมคะเพราะฉะนั้นการที่จะกลับไปเป็นนางงามเจสซี่ก็ต้องดูแลตัวเองเนาะก็เดี๋ยวรอดูว่าเป็นยังไงนี่คือเรื่องราวทั้งหมดภาพที่พี่บอยเล่าคือภาพที่เห็นไหมว่าทำไมเจสซี่ต้องประกาศว่าตัวเองติดสัญญาแล้วทำไมพี่ณวัฒน์ถึงโกรธเข้าใจทั้งสองฝั่งเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่พี่ณวัฒน์ก็ถอยสุดแล้วไงส่วนเจสซี่ก็ถอยไม่ได้ไงเพราะมีสัญญาผูกพันติดพันพัวพันกันอยู่ดังนั้นมันก็เลยไม่ลงตัวเรื่องผลประโยชน์และไม่ลงตัวด้วยประการทั้งปวงเอาเป็นว่าเท่าที่พี่บอยเช็คถ้า2ปีเจสซี่ happy พี่ณวัฒน์จะได้แน่ๆเพราะว่าพี่ณวัฒน์ถือสิทธิ์5ปีถูกไหม อีก2ปีข้างหน้าเจสซี่ต้องขุนตัวเองจากหุ่นนางแบบไปสู่หุ่นนางงามให้ได้นะคะ นี่คือเรื่องราวทั้งหมดเล่าแบบไม่ให้ทะเลาะกันเลย เล่าแบบให้ทุกคนเข้าใจทั้งสองฝั่งนี่คือจริงใจเล่าวันนี้นะคะช่วงท้ายพี่บอยขอบคุณผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมนะคะฟาเกอร์ค่ะวันนี้นำเสนอฟาเกอร์ Ultra Shine Hair Color นะคะนี่คือผลิตภัณฑ์เปลี่ยนสีผมที่จะทำให้เราผมสวยในเฉดที่เราต้องการเรียกว่าตรงปกจะน้ำตาลไหนได้หมดเลือกเลยนะคะเนื้อครีมที่เราทำเนี่ยเข้มข้นใช้งานง่ายไม่ต้องจำสูตรวุ่นวายและที่สำคัญคือเป็นสารสกัดจากธรรมชาตินานาชนิดนะคะสีผมที่ได้จะสวยเด่นชัดเงางามดูสุขภาพดี เวลาทำเธอไม่แสบหนังหัวไม่แสบจมูกนะคะนี่คือผลิตภัณฑ์ที่พี่บอยมั่นใจอยากจะแนะนำให้ทุกคนได้ใช้ในช่วงสงกรานต์นี้เปลี่ยนสีผมไปเล่นน้ำนะคะและหาซื้อได้ในห้างสรรพสินค้าซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไปร้าน beauty shop ใกล้บ้านคุณในทุกอำเภอในทุกจังหวัดมีแน่นอนหรือกดตะกร้าสั่งซื้อได้เลยทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook สั่งซื้อง่ายๆมาส่งที่บ้านคุณนะคะนี่คือผลิตภัณฑ์ที่พี่บอยมั่นใจและเป็นผลิตภัณฑ์ที่อยากให้ทุกคนได้ลองได้รู้จักฟาเกอร์ Ultra Shine Hair Color Cream ค่ะฝากด้วยนะคะสนับสนุนฟาเกอร์ สนับสนุนจริงใจเล่าแบบนี้ขอบคุณทุกคนที่ตั้งใจฟังนะคะนี่คือจริงใจเล่าในเวอร์ชั่นที่พี่บอย เล่าจากมุมมองโทรเช็คแหล่งนู้นแหล่งนี้เพื่อให้ทุกคนได้เข้าใจภาพทั้งหมดในสิ่งที่เกิดขึ้นและหวังว่าอีก2ปี74จะได้กลับเข้าสู่แวดวงนางงามอีกครั้งตามที่พี่บอยเช็คมา นี่คือจริงใจเล่าวันนี้สวัสดีค่ะ